ทางนี้เป็นบ้างไหมอ่ะ ไม่มีใช่ไหมคะ
จ้ะให้ป้าจัดการ
ไม่มีใช่ไหม
จ้ะ
ยักษ์การมีโลดบ่หูประเพณีใช่ไหมลูก งั้นหนูก็ สวม แหวนให้น้อง สวมสร้อยให้น้องนะ
หมดเลยใช่ไหมครับ
จ้า สวมเลย ยื่นมือซ้ายมาลูก แล้วก็กราบด้วย
ยกมือ
ให้น้องกราบ จ้ะ เออนั่น แล้วก็สวมสร้อยไป สร้อยมีอะไรบ้าง
เอาเส้นเล็กสวมให้น้องลูก
ใส่ถ่ายไว้นะลูก
เส้นเล็กอ่ะ
สวมแหวนอ่ะ
เอออะไรเส้นเล็ก
ไปขวาใช่ไหมอ่ะหนูหันกลับไปนิดนิดเออนั่นแหละเออ
นี่ไง กระเป๋า กระเป๋า ข้างหลังข่อยกระเป๋า
ค่อยไม่ได้
ไปหันหน้า
ไม่มีแล้วครับ
จ้ะอีกครั้งหนึ่งลูก
เจ้าสาวกำลังแหวน
เจ้าสาวสวมแหวนว่า อันนี้ของนี่ใช่ไหม
ที่รัก
ส่งพาน
ถาดเนี่ยเอามาจากนู่นกี่ใบ
ส่งพานให้พ่อให้แม่
ทั้งหมดเลยใช่ไหม